คุณไม่จำเป็นต้องฉีกหน้านิกต่อหน้าทุกคนก็ได้
เรื่องช่วยคนไข้เขาก็ไม่จำเป็นเหมือนกันแต่ผมก็เงี้ยมักยั้งตัวเองไม่อยู่
นิกเป็นหมอที่เก่งนะ
แต่คุณมาถามผม
ใช่ก็อยากได้ความเห็นที่สอง
ความเห็นที่สองคุณมีแล้วแต่ยังไม่น่าเชื่อถือพอต่างหาก
นี่แหละคุณถึงควรจะมาเป็นหมอศัลยแพทย์ประสาทให้ฉันคงจะสร้างปาฏิหาริย์ได้เยอะเลย
เป็นลูกมือเขียงหมูคุณเนี่ยนะ
เฮ้ยหยุดพูดเข้า
นี่ผมกำลังเชื่อมไขสันหลังที่ขาดกระตุ้นเนื้อเยื่อประสาทในระบบส่วนกลางซึ่งอีกหน่อยจะช่วยคนได้เป็นพันๆในขณะที่อยู่
อือฮึ
อี อาร์ ผมจะช่วยได้แค่ขี้เมาคนเดียวที่โดนยิง
ใช่พูดถูก ยู อี อาร์ ก็แค่ช่วยชีวิตไม่ได้มีชื่อเสียงไม่มีสื่อยักษ์ใหญ่มาสัมภาษณ์
<laughs>
ฉันก็คงจะต้องเกาะติดนิกต่อไป
โอ้เอาแล้วอย่าบอกนะว่าคุณสองคน
อะไร
คุยงานกันบนเตียงอ่ะโทษทีได้รู้ไว้เผื่อมีอะไรในกอไผ่
ไม่มีอะไรในกอไผ่ทั้งนั้นและยากฉันมีกฎเหล็กไม่กินเพื่อนร่วมงานเด็ดขาด
อ๋อเหรอ
กฎเหล็กชื่อวิรกรรมสเตรนจ์
โอ้เจ๋งจังมีคนตั้งชื่ออะไรตามนามสกุลผม ขนาดผมคิดวิธีผ่ากระดูกสันหลังคนยังไม่กล้าเรียก Strange Technique เพราะ Strange แปลว่าประหลาด
เทคนิคนั้นเราช่วยกันคิดต่างหาก
เอาหน้าไงผมก็ปลื้มกับชื่อกฎเหล็กคุณคือคำนี้ผมปาฐกถาในงานเลี้ยงสมาคมประสาทวิทยา ไปด้วยกัน
อีกแล้วอ่ะเดทพร้อมปาฐกถาโรแมนติกมาก
เมื่อก่อนคุณยังชอบไปด้วยเราสนุกกันจะตาย
<laughs> ผิดแล้วคุณต่างหากสนุกมันเป็นเรื่องของคุณไม่ใช่เราสองคน
ไม่ใช่แค่เรื่องของผม
สตีเวนโลกของคุณมีแต่เรื่องของคุณ
หรือใส่ชื่อคุณด้วย เป็นชื่อ Strange Palmer Technique
พาเมอร์สเตรนจ์ดีกว่า
เขามือไม่ถึงแต่มันยังมีอีกวิธีใหม่ที่โตเกียวเขาเพาะเลี้ยงสเต็มเซลล์จากผู้บริจาคและเอาเซลล์มาสร้างเนื้อเยื่อใหม่ด้วยระบบสามมิติถ้าผมหาเงินกู้ได้แค่ก้อนไม่ใหญ่สักสองแสนเหรียญ
สตีเวน สตีเวน ปกติหาได้เท่าไหร่ก็ใช้หมดมาตอนนี้ถึงกับจะเอาเงินที่ไม่มีมาใช้แล้ว คงถึงเวลาต้องคิดเรื่องหยุดแล้วล่ะ
ไม่ผิดแล้วยิ่งตอนนี้ยิ่งต้องห้ามหยุดเด็ดขาดไม่เห็นรู้อาการผมมันไม่ได้กระเตื้องขึ้นเลย
แต่นี่มันไม่ใช่การรักษาแล้วมันบ้าคลั่งเกินไปแล้ว ของบางอย่างมันก็รักษาไม่ได้แล้ว
ชีวิตที่ทำงานไม่ได้
ก็ยังเป็นชีวิตอยู่ไม่ใช่จุดสิ้นสุดยังมีอย่างอื่นอีกตั้งเยอะที่ทำให้ชีวิตมีความหมายได้
เช่นอะไรเช่นคุณเหรอ
ถึงตรงนี้คุณควรจะขอโทษฉันนะ
ถึงตรงนี้คุณควรไปซะ
ได้ไม่อยากดูคุณทรมานตัวเองอีกเหมือนกัน
โอ้มันคงลำบากใจมากสินะ
ใช่ ลำบาก ใจฉันสลายเวลาเห็นคุณเป็นแบบนี้
ไม่ต้องมาเวทนา
ฉันไม่ได้เวทนาคุณ
อ๋อเหรอแล้วงั้นมาทำไมหอบเหล้ายาปลาปิ้งมากับเพื่อนเก่าจะไปปิกนิกเราไม่ใช่เพื่อนแฟนด้วยก็แทบจะไม่ใช่ที่มาก็เพราะอยากเป็นนางเอกใช่ไหมเห็นผมเป็นผู้ทนทุกข์โถโถสตีเฟนสเตรนจ์ขาดคนสงเคราะห์และเขาก็ต้องพึ่งฉันกากเดนมนุษย์อีกคนที่ฉันต้องช่วยจับประกอบร่างและส่งกลับไปประจนโลกหัวใจเต้นอีกครั้งคุณห่วงใยโคตรโคตรเลยว่าไหม
คุณเป็นใครอ่ะ
อัมพาตตั้งแต่กลางอกลงมารวมถึงบางส่วนของมือสองข้าง
ผมไม่รู้จักคุณ
ผมสตีเฟนสเตรนจ์ศัลยแพทย์ประสาทอดีตตอนนี้ไม่ใช่เหรอ
จริงๆจะว่าไปผมรู้จักคุณนะ เคยไปหาครั้งหนึ่งแต่คุณไม่ยอมให้ผมพบติดอยู่ที่ด่านผู้ช่วยคุณ
อาการคุณรักษาไม่ได้
ช่วยไปก็มีแต่เสียหน้าใช่ไหม ตอนนั้นยอมแพ้เรื่องร่างกาย แต่ผมยังเหลือความคิดจิตใจอย่างน้อยก็ควรไปพัฒนายกระดับ เลยไปฝึกกับกูรู กลุ่มแม่ชีศักดิ์สิทธิ์ แล้วมีคนแบกฉันขึ้นยอดเขาไปหานักพรต จนที่สุด ก็ได้อาจารย์ที่ตามหาความคิดจิตใจได้ยกระดับ วิญญาณเข้าถึงจิต รวมไปถึง
ร่างได้เยียวยา
ถูกต้อง ที่นั่นจะมีวิชาขั้นสูงขึ้นไปอีกแต่ผมไม่มีศักยภาพพอจะเรียนก็เลยพอใจแค่ปาฏิหาริย์ที่ได้รับแล้วกลับมาบ้าน ที่ที่คุณตามหาอยู่มีชื่อว่าคามาทัช แต่ค่าเราเรียนสูงมาก
เท่าไหร่ล่ะ
ที่พูดนี่ไม่ได้หมายถึงเงิน
ไงคุณสเตรนจ์
เอ่อนายแพทย์นายแพทย์ครับ
ก็ตอนนี้คุณเป็นไปได้แล้วนี่ใช่ไหมถึงมานี่ รักษามาหลายวิธีแล้วด้วยเจ็ดแบบใช่ไหม
ใช่ ก็ ชาอร่อย
ใช่
ท่านรักษาไขสันหลัง ซี เจ็ด ซี แปด ที่บาดเจ็บสาหัสได้ยังไง
เขาไม่รักษานะ เขาเดินไม่ได้ เขาแค่โน้มน้าวว่าได้
คือเขาป่วยเพราะอาการทางจิตเหรอ
ในการเชื่อมต่อเนื้อเยื่อที่ขาดจากกันหมอเชื่อมต่อให้หรือร่างกายเชื่อมเอง
เซลล์ร่างกาย
และเซลล์ร่างกายก็เชื่อมต่อคืนสภาพตัวมันเองด้วยวิธีเฉพาะของมัน
ใช่
และถ้าเขาบอกว่าร่างกายสามารถถูกโน้มน้าวให้ซ่อมแซมตัวเองคืนได้ในทุกแบบทุกวิธีล่ะ
ที่พูดมานั่นคือการสร้างเซลล์ใหม่ขึ้นมาทดแทน ซึ่งเป็น วิทยาการล้ำสุดขอบเพราะงั้นใช่ไหมถึงได้มาวิจัยถึงนี่หลบพวกกรรมการสาธารณสุขการรักษาของคุณเป็นการทดลองใช่ไหม
คล้ายๆ
แปลว่าคุณค้นพบวิธีที่สามารถโปรแกรมเซลล์ประสาทให้เยียวยาตัวเองได้
ผิดแล้วคุณสเตรนจ์ ข้ารู้วิธีที่จะกำหนดจิตวิญญาณให้เยียวยาร่างกายให้ดีขึ้น แล้วถ้าอันนี้ล่ะ
ขอเป็นภาพสแกนสมองดีกว่าผมไม่เชื่อศาสตร์พวกนี้
ภาพแต่ละศาสตร์เมื่อกี้วาดโดยคนที่เห็นแต่ละด้านต่างกันแต่ไม่เห็นทั้งหมด
โอ้เว ผมใช้เงินก้อนสุดท้ายมานี่ ซื้อตั๋วได้ขาเดียวแต่กลับต้องมาเจอเรื่องการรักษาโรคด้วยความเชื่อ
คนเยี่ยงคุณมองโลกผ่านรูกุญแจใช้ทั้งชีวิตพยายามถ่างรูกุญแจให้กว้างขึ้นเพื่อเห็นและรู้มากขึ้นแต่มาวันนี้พอได้ฟังว่ารูนั้นกว้างขึ้นได้ในแนวทางที่ตนไม่นึกถึงกลับปฏิเสธความเป็นไปได้
เปล่าที่ปฏิเสธเพราะผมไม่เชื่อในเทพนิยายเพ้อเจ้ออย่างเรื่องจักระกำลังภายในหรือพลังจิตศรัทธาเพราะวิญญาณมันไม่มีจริงในโลกนี้
รวมทั้งความรั้นความโอหังทะเยอทะยานแบบนี้เคยเจอมาแล้ว
ท่านคงจะนึกถึงไคซิเลียส
ไม่ขอนำศิษย์ที่มีพรสวรรค์อีกคนสู่พลังเพียงเพื่อสูญเสียเขาให้ด้านมืด
แต่ก็ไม่สูญเสียผม ผมอยากมีพลังเพื่อสยบศัตรู ท่านก็ชี้ทางให้จนผมกำจัด ปีศาจในตัว และอยู่ได้ ในกฎแห่งธรรมชาติ
ข้าไม่อาจกำจัดปีศาจในตัวมอโด ทำได้เพียงเรียนรู้ที่จะอยู่เหนือมัน
ไคซิเลียสยังมีหน้าคัมภีร์ที่ขโมยไป ถ้าเขาไขความได้หายนะจะเกิดกับเราทุกคน วันวิปโยคอาจรออยู่ ไม่แน่คามาทาชอาจจะต้องพึ่งพาคนอย่างสเตรนจ์ อาบน้ำ นอนพัก กรรมฐาน ถ้าทำเป็น แล้วรอให้ Ancient One เรียกไปพบ
แล้วนี่อะไรคำสวดงั้นเหรอ
รหัสเข้า Wi-Fi น่ะ เราพัฒนาแล้ว
หยุดร่ายเลย บอกว่าให้หยุด
คุณหยุดสิ่งนี้ไม่ได้หรอกคุณด็อกเตอร์
นะไอ้สิ่งนี้คืออะไรยังไม่รู้เลย
มันคือจุดจบ และจุดเริ่มต้น จากมากมายจะเหลือน้อยนิดจนเหลือเพียงหนึ่งเป็นด็อกเตอร์เหรอ
ถูก
นักวิทยาศาสตร์ งั้นย่อมรู้กฎธรรมชาติว่าทุกสิ่งมีชรา มีดับสูญ สุดท้ายดวงอาทิตย์จะต้องดับสุริยะจักรวาลนี้จะหนาวเหน็บตาย แต่ในมิติมืดนั้น คือพิภพเหนือเวลา
พอเลยขอใส่ปิดคืนเหมือนเดิม
โลกนี้ไม่ต้องตายด็อกเตอร์แต่จะมีที่ยืนอยู่เคียงข้างมิติอื่นในฐานะส่วนหนึ่งของจอมท่าน ผู้เกรียงไกรและงดงาม เราจะอยู่ยงคงกระพัน คนแบ่งข้างธรรมะอธรรมทั้งที่ศัตรูแท้จริงของทุกชีวิตคือเวลาเวลาสังหารทุกสิ่ง
และผู้คนที่นายสังหารล่ะ
โลกไม่ได้เป็นอย่างที่ควรเป็นมนุษย์โหยหาความอมตะ โลกที่เหนือกาลเวลาเพราะเวลากุมชะตาของเราเวลาคือคำหยาบคาย ความตายคือคำหยาบ ด็อกเตอร์ เราไม่ได้หมายจะครองโลกนี้ แต่หมายจะกอบกู้โดยส่งมอบโลกให้ท่านดอมามูผู้เป็นสุดยอดวิวัฒนาการ เป็นเหตุที่สรรพสิ่งคงอยู่